ในประเทศเมืองนี้มีเขาเหลียงตาลเป็นเขาที่มีหน้าผา เป็นภูมิประเทศที่ง่ายต่อการตั้งรับและยากต่อการบุกโจมตี เวลากล่าวถึงเอกอ จึงเรียกกันติดปากว่าผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน นี่ครับแล้วตอนนี้ครับ นักรบพ่นไฟ นะครับนักรบพ่นไฟแห่งเขาเหลียงซานณบัดนี้พ่อแม่พี่น้องถ้าพร้อมแล้วเรามาพบกับ พวกรบผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน เฮ้ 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 เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่ครับนักรบผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานทั้งร้อยแปดชีวิต นี่ครับเรามาจับตาดู นี่นักนักรบเขาแดงกับเขาดำ นี่ครับเป็นการละเล่นแองกอร์พาโบ นี่ครับเสียงกระทบไม้ สร้างความตื่นเต้น ของการแสดงนักรบผู้ร้อยแปดคน นี่ครับการกระทบไม้ ของหนวดดำและหนวดแดง ทั้งร้อยแปดผู้กล้า นี่ครับเราจับตาดู นะครับการแสดงแองกอร์ผ้าบู เลยครับอำพรางใบหน้า กระทบไม้เพื่อความเร้าใจ ของนักรบผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน นี่ครับโอ้โห ความเร้าใจของแองกอพาโบ นี่ครับร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน นี่ครับ นี่ครับผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานโจเหลียงซันโป ทั้งร้อยแปดคนมีอาชีพและฐานะทางสังคมต่างกัน มีทั้งชาวนาชาวประมงคนลากรถ พ่อค้า นายพรานช่างหมอสัตวแพทย์และเศรษฐี เมื่อวันหนึ่งเพื่อความทวงความยุติธรรม ของผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน ทั้งร้อยแปดคนได้อำพรางใบหน้า และพกไม้ เพื่อเป็นการละเล่น เพื่อให้ขุนโจรต่างๆจับทางไม่ได้ว่า นักรบแห่งเขาเหลียงซานนั้นจะมาทวงความยุติธรรม คืนสู่ชาวพ่อแม่พี่น้องกันทุกๆท่าน นี่ครับนักรบแห่งเขาเหลียงซานนะครับผมและหลังจากการแสดงชุดนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมช่างไฟนะครับสปอตไลท์นะครับบริเวณการลานลานโชว์นะครับผมขออนุญาตปิดสปอตไลท์ให้หน่อยนะครับผม นะครับเพราะการแสดงชุดต่อไปจะเป็นการแสดงชุดยิ่งใหญ่นะครับ นี่ครับการกระทบไม้ของนักรบ เอาละครับและต่อไปนี้ครับโอ้โห เรียกว่าเป็นการประลองยุทธของ ผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน เรามาดูครับว่าเขาจะมีอะไรมาต่อสู้กัน เอาละครับโอ้โห แล้วต่อไปนี้ครับเรามาพบกับการประลองยุทธของผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน นะครับ นี่ครับเป็นการฝึกซ้อมของผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานครับเมื่อไปเจอ นี่โอ้โหเตะเตะไปแล้วนี่ครับโอ้โหเตะหมุนซ้ายหมุนขวาเตะเอานี่ครับเป็นการฝึกซ้อมประลองยุทธของผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานโตเปิดดังๆหนึ่งทีครับ โอ้โห นี่ครับเป็นแค่แป๊บตู้กันเดี๋ยวดูรอบต่อไปจะมีมีดดาบหรืออะไร นี่ครับโอ้โหมีดาบมาแล้วควงมาแล้วดูดูว่าจะทำยังไง นี่ครับเป็นการประลองยุทธของหนวดดำและหนวดแดงเอาพุ่งมา นี่ครับเอาแล้ว ดูว่าการฝึกซ้อมแบบนี้ ดูครับว่าหนวดดำหนวดแดงแทงเตะฟันโอ้โหมุดหนีไปได้ ดูเอาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายตั้งรับใครจะเป็นฝ่ายต่อโต้เอาเอาเอาม้วนหนีไปอีกแล้ว โอ้โห เกาะกำบังก็ชำรุดแล้วเมื่อโดนอีบีดาไป เอาดูหนวดแดงจะทำยังไง แทงไง โอ้โห ขอเสียงตบมือดังๆอีกหนึ่งที นี่ครับเป็นการประลองยุทธของผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน นี่ครับเป็นการประลองยุทธของผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน ดูครับว่าฉากต่อไปเขาจะเอาอะไรมาสู้ โอ้โห ตอนนี้ไม่ทู่เอาเมื่อกี้มีดเดียวยังไม่รอดโอ้โห นี่ครับดูอ้าว ต้องลองกันหน่อยแล้วสำหรับวันนี้ดูว่าความแข็งแกร่งของพวกเราจะเป็นยังไงโอ้โหแข็งโค้ย โอ้โห ดูดู นี่ครับเป็นการประลองยุทธของนักรบแห่งเขาเหลียงซาน ครับการแสดงแบบนี้ครับ เอาละครับขอเสียงตบมือให้นักแสดงหน่อยครับ โอ้โห รอบนี้ครับเล่นของหนักเอาแล้วดู ระหว่างสีดำกับสีเขียวใครจะเป็นฝ่ายชนะ นี่ครับการแสดงเองกอนักรบ แห่งเขาเหลียงซานนะครับผมและการแสดงชุดต่อไปครับ เป็นการระเบิดถ้ำของพญามังกรนะครับทั้งสี่ตัวครับผม โอ้โหไฟมาพ่นแล้ว นี่ครับโอ้โห มีนักรบพ่นไฟอีกหนึ่งคนออกมาโชว์ นี่ครับโอ้โหนักรบพ่นไฟ ดูดูโอ้โห ไฟมันร้อนอากาศมันเย็นสำหรับวันนี้ นี่ครับนักรบแห่งเขาเหลียงซานทั้งร้อยแปดชีวิต นี่ครับนักรบกำลังพ่นไฟ ปลุกระดมหัวใจของนักสู้ และนี่ครับการแสดงของนักรบทั้งเขาเหลียงซาน และเป็นการทำความเคารพสวัสดีครับขอเสียงตบมือให้นักรบแห่งเขาเหลียงซานหน่อยครับ เอาละครับและการแสดงชุดต่อไปครับ เดี๋ยวเรามารับชมการระเบิดถ้ำของพญามังกร นะครับผม นี่ครับการแสดงของนักรบแห่งเขาเหลียงซานหรือว่าเรียกว่าแองกอร์เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ